คือโสดาบันประเภทที่3คือเอกพีชีเนี่ยเอกพีชีคือเป็นผู้กลับมาสู่ภพมนุษย์คราวเดียวมนุษย์สกังภวังค์แล้วจะปรินิพพานเห็นไหมกลับมาเป็นพวกเราอย่างเงี้ยธรรมดาอย่างเงี้ย แล้วยังไงก็ตามตอนตายต้องปรินิพพาน พวกนี้ เสื่อมไม่ได้ นะ คุ้มไหมคุ้มนะ เหลือชาติเดียวสมมุติว่าเราเป็นโสดาบันเอกพีชีวันเนี้ย เราเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งเดียวแล้วจะปรินิพพานคุ้มมาก และเร็วด้วย อันพวกคราวเดียวนะพวกคราวเดียวจะมี1เอกพีชี2สกทาคามีพวกนี้ก็คราวเดียว แต่สกทาคามีจะมาเกิดเป็นเทวดากามภพ6ชั้นพวกเนี้ยตั้งแต่จาตุมหาราชิกะดาวดึงส์ถึงปรนิมนะ อีกพวกหนึ่งคืออนาคามีก็คราวเดียว แต่พวกนี้จะมาอยู่ในเทวดารูปภพกับอรูปภพ ต่างกันแค่นี้ เร็วช้าต่างกัน พวกอนาคามีนานที่สุด สกทาคามีรองลงมา โสดาบันเร็วสุด นะ คุณธรรมต่างกันอย่างไร นะ ต้องวางความพอใจในสุทธาวาสภพ อันนี้อันที่หนึ่งถึงจะไม่ขึ้นไป แต่ถ้าพอใจอยากมาเกิดในสุทธาวาส ชั้นนี้มีความสุขดีแล้วไปแน่นอนนะ อันที่สอง อย่าพอใจกามอันเป็นทิพย์ให้พอใจกามมนุษย์ไว้ นะ นั้นถ้ายังพอใจกามมนุษย์ นะ เราจะได้มนุษย์แน่นอน เพราะตัวตัณหาเป็นตัวพาไป นะ แต่ถ้าเราวางความพอใจในมนุษย์กามมนุษย์ได้ เราจะเริ่มเข้าสู่ความไม่มีกามละ เพราะรูปภพเนี่ยพวกนี้ไม่มีกามพวกนี้ไม่มีเพศเทวดากลุ่มนี้ไม่มีเพศ เทวดาที่มีเพศจะสุดแค่เทวดากามภพยังมีเพศหญิงเพศชาย นอกนั้นไม่มีเพศแล้วนะสัตว์นับว่าเป็นสัตว์เท่านั้น ดังนั้นพวกนี้ไม่มีกามละ แต่เทวดากามภพ6ชั้นเนี่ยยังมีกามอยู่ แต่เป็นทิพพากามาแปลว่ากามอันเป็นทิพย์ ดังนั้นพวกนี้จะวางความพอใจในกามของมนุษย์ แต่ยังเหลือกามอันเป็นทิพย์คือพอใจในความคิด ตัวกามเป็นทิพย์เนี่ยคือตัวความคิดที่เราปรุงมา เรียกว่าพระองค์เรียกว่าสังกัปปราคะ แปลว่าความกำหนัดไปตามอำนาจความตรีตรึกนั่นแหละคือกามของคนเรา นะนั้นกามที่แท้จริงคือตัวความคิด นะ เพราะนั้นโสดาบันเอกพีชีเท่าที่เราดูแล้วเพราะผู้เจ้าเนี่ย ยังไม่เจอพระสูตรที่ชี้ไว้ว่าเอกพีชีคุณต้องมีอย่างนี้ ไม่เจอ แต่เอกพีชีภพสั้นชาติสั้นกว่าใครเขาเพื่อน ตัวที่ทำให้ภพชาติสั้นคือสติกับสมาธิสองตัวนี้ ดังนั้นโยมต้องฝึกสติ ฝึกสมาธิ และมีสุตตะ ตัวสุตตะเป็นตัวปัญญาที่ทำให้เร็ว ความเร็วนั้นปัญญานี่ถ้ามีปุ๊บดึงอินทรีย์ทั้งหมดอินทรีย์5เนี่ยศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาปัญญาเป็นเลิศ ถ้าได้ปัญญาคือสุตตะเข้ามาดึงอินทรีย์ทั้งหมดเข้ามาได้หมด เร็วที่สุด อย่างพายะเนี่ยพอฟังธรรมปุ๊บบรรลุธรรมในที่นั่งอาสนะฟังธรรมเลย ปล่อยวางเข้าใจ ปุ๊บวางเลย